สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแคมเปญ PAYDAY ช้อปมันวันเงินเดือนออกค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปพบกับสินค้าที่เข้าร่วมรายการแคมเปญนะคะ ไปดูได้เลย ค่ะสินค้าตัวแรกนะคะก็จะเป็นเครื่องอบผ้าค่ะของโตชิบ้านะคะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็นรุ่นสีขาวดำค่ะสำหรับเครื่องอบผ้ารุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่องอบผ้าชนิดแบบไม่ฝังในนะคะ แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ 220 โวลต์ค่ะ ความถี่กำหนดอยู่ที่ 50 เฮิรตซ์กำลังไฟอยู่ที่ 1,900 วัตต์ค่ะ ค่ะสำหรับสินค้าชิ้นต่อไปที่เข้าร่วมแคมเปญนะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะก็จะเป็นสินค้าแบบตู้ซิงค์หน้าบานกระจกนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายไม้ธรรมชาติค่ะ แล้วก็มีบานพับนะคะ เป็นฟังก์ชันที่เป็น soft close ช่วยลดเสียงดังในการเปิดปิดค่ะลูกค้า ตัวนี้ฟังก์ชันสวยมากเข้ากับ บ้านหลากหลายสไตล์เพื่อลูกค้าเลยค่ะค่ะเราจะไปพบกับกลุ่มห้องน้ำนะคะ ลูกค้า ไปกันเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นฉากกั้นอาบน้ำบานฟิกนะคะ ขนาดอยู่ที่ 900คูณ1,900 มิลนะคะหนาอยู่ที่ 8 มิลนะคะ ตัวนี้จะเป็นบานกระจกค่ะลูกค้าสำหรับสินค้ารายการต่อไปนะคะ ลูกค้าเป็นสินค้ากลุ่มโซลาร์เซลล์ค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็น โคมไฟสนามค่ะลูกค้าเป็นโคมไฟ UFO นะคะ เป็นขนาด 200 วัตต์ค่ะลูกค้า สีขาวนวลค่ะ ตัวนี้มาเฉพาะโคมนะคะ แต่ว่าลูกค้าต้องไปซื้อเสาเพิ่มค่ะ สำหรับสินค้ากลุ่มต่อไปนะคะ ก็จะมาพบกับแก๊งแฟนๆนะคะนี่ เป็นสินค้าที่ลดแรงแล้วก็โปรโมชั่นแบบเด็ดๆค่ะ แล้วก็คุณภาพแน่นค่ะ